สูงมาก
เก่งหน้าท้องด้วย เก่งหน้าท้องโอเคครับผม
หนูทดลอง Little Explorers
โอเค อันนี้คือโซน free jump นะครับผม โซน free jump จะให้น้องๆ เสริมทักษะในส่วนของการ balance นะครับ ที่แน่ ๆ เลยได้ core muscle stabilize muscle ตรงกลาง เดี๋ยวพร้อมแล้วจัดไปครับผม มา คนละช่องนะครับ คนละช่อง โอเคกระโดดเลยใช่แต่โดดสูงๆเลย สูงๆเลย สูงเลย โอเค
โอ้ my god สูงมาก สูงมาก
เก่งหน้าท้องด้วย เก่งหน้าท้องโอเคครับผม
ว้าว
นั่นแหละ
ว้าว โอ้ my god สนุกมากเลยครับ โอ้โห กระโดดสูงมากกลัว โอ้ my god โอ้พี่โซนออกไปคืออะไรครับ
โอเคครับ น้องโยอันนี้เป็นโซน Big Bag นะครับ Big Bag Zone จะเป็นโซนที่น้องสามารถทำ trick ต่างๆ ถ้าเกิดอยากจะ back flip front flip สามารถทำตรงนี้ได้เลย เพราะว่าเวลาลงมาตรง Big Bag จะไม่เจ็บนะครับ เป็นถุงลมขนาดใหญ่เลยครับผม
โอ้ โอ้โอ้สนุกมาก โอ้
Go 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 yes.
สนุกมากเลยครับเอ้ย